สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่อดีตแข้งหงแดงลิเวอร์พูลครับเตือนแมนยูว่าการคว้าแฮร์รี่เคนแล้วก็ดีแคนไรซ์อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ แดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตแข้งของลิเวอร์พูลเตือนว่าปีศาจแดงปัญหาที่แท้จริงเนี่ยที่พวกเขากำลังเจออยู่ณตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณภาพของนักเตะเพียงอย่างเดียวครับแต่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับวัฒนธรรมของสโมสรที่หายไปหลังหมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและบางทีเนี่ยการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกอย่างแฮร์รี่เคนและก็ดีแคนไรซ์ก็อาจจะไม่สามารถชดเชยข้อบกพร่องของพวกเขาที่มีอยู่ในตอนนี้ได้ซึ่งตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ห้าในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและก็เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับคือการคว้าสิทธิ์อันดับแรกเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการฟาดแข้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ายูไนเต็ดเริ่มต้นฤดูกาลภายใต้การคุมทีมของโซชาครับแล้วก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้กับคริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นอดีตกองหน้าระดับซูเปอร์สตาร์ กลับมาสู่สโมสรเป็นคำรบที่สองครับพวกเขาเนี่ยเริ่มต้นซีซั่นได้ค่อนข้างน่าประทับใจเมื่อสามารถคว้าชัยชนะได้สี่ในห้าเกมแรกของฤดูกาลครับจนทำให้แฟนผีหลายคนเนี่ยเริ่มมีความคาดหวังว่าทีมรักของพวกเขานะครับกำลังมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆและอาจจะสามารถก้าวถึงตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดแดนผู้ดีในท้ายสุดเพื่อยุติการรอคอยแชมป์ลีกยาวนานแสนนานถึงเก้าปีครับหลังหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแต่ไม่นานทุกอย่างกลับตาลปัตรจากความหวังว่าจะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับกลับกลายเป็นว่าต้องลุ้นเหนื่อยกับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ซะอย่างนั้นครับทำให้ในท้ายสุดเนี่ยโซชานะครับต้องพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมและก็แมนยูนะครับได้รับรังนิกเข้ามารับช่วงต่อเพื่อกอบกู้วิกฤตในโรงละครแห่งความฝันจนจบซีซั่นนี้โดยมีแผนที่จะหากุนซือถาวรเข้ามารับช่วงต่อรังนิกด้วยนะครับในซัมเมอร์ที่ถึงนี้อย่างไรก็ตามครับภายใต้นายใหญ่ชาวเยอรมันเนี่ยผลงานของแมนยูนั้นก็ยังคงลุ้นดอนโดยหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการไปแล้วนะครับในทางปฏิบัติถึงแม้ว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางครับแต่ยังคงต้องพึ่งปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้นหากหวังจะไปถึงแชมป์ยุโรปให้ได้ในซีซั่นนี้ส่วนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับก็ถือว่าคะแนนเนี่ยยังลุ้นดอนนะครับแล้วก็เป็นการเบียดแย่งพื้นที่ท็อปโฟร์เพราะฉะนั้นนะครับแม้ในทางทฤษฎียังพอเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัตินะครับต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เหนื่อยเสียเหลือเกินและด้วยฟอร์มที่โดยรวมของทีมตอนนี้นะครับยังไม่อยู่ในระดับที่สามารถนำมาสู่ความสำเร็จสโมสรทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งแมนยูเองเนี่ยจะเข้าตลาดในการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งและพร้อมจะทุ่มเงินก้อนโตในการเสริมทัพโดยมีเป้าหมายอยู่ที่แฮร์รี่เคนและก็ดิแคนไรซ์อดีตแข้งจอมเก๋าของลิเวอร์พูลอย่างเดนนี่เมอร์ฟี่ได้ออกมาแสดงทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจครับเขาเชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังไม่หมดไปอยู่ดีแม้พวกเขาจะได้นักเตะระดับโลกเข้ามาสู่ทีม สองสาม รายในตลาดซัมเมอร์นี้ผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะสามารถคว้าตัวของแฮร์รี่เคนและก็ดิแคนไรซ์ไปร่วมทัพได้ในซัมเมอร์นี้แม้ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถบีบช่องว่างระหว่างพวกเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลลงได้ทันทีจะบอกได้นะครับว่าปัญหาของแมนยูไม่ใช่เรื่องของคุณภาพของนักเตะเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือปัญหาเรื่องของโครงสร้างและวัฒนธรรมภายในสโมสรของพวกเขาที่ดูอ่อนแอไม่เหมือนอย่างในอดีตทีมที่สามารถประสบความสำเร็จได้จะต้องมีวัฒนธรรมแห่งชัยชนะที่ถูกสร้างขึ้นในทุกๆวันหรือผู้จัดการทีมและทีมงานของเขา มันเป็นเรื่องของมาตรการที่ถูกกำหนดไว้ในการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการบริหารเรื่องเวลาการแต่งกายรวมถึงการรับประทานอาหารร่วมกันในฐานะทีม เพราะสิ่งเหล่านี้มันสื่อถึงสปิริตของทีมได้อย่างชัดเจนครับไม่ว่าทีมใดก็ตามที่สามารถก้าวขึ้นมาสู่ความสำเร็จได้พวกเขาจะต้องมีความเข้มข้นในการทำงานและทุกคนนะครับจะต้องทุ่มเทและมีความมุ่งมั่นและมีความเข้าใจในแบบเดียวกันแต่ตอนนี้เมื่อคุณมองแนวทางการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราบอกได้ทันทีเลยนะครับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในจุดนั้นซีซั่นนี้นะครับแมนยูเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมไปแล้วทั้งหมดสามคนและคนที่สี่กำลังจะเข้ามาแทนที่ในซัมเมอร์นี้เพราะฉะนั้นนะครับแม้พวกเขาเนี่ยจะได้แฮร์รี่เคนและก็ดิแคนไรท์มาร่วมทัพผมเชื่อว่ามันจะไม่ให้พวกเขาเนี่ยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆภายในทีมได้ทันทีเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับจะต้องถูกกำหนดโดยผู้บริหารระดับสูงของสโมสรไม่ใช่ตัวของนักเตะระดับโลกที่พวกเขานะครับจะนำมาสู่ทีมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องถูกผู้จัดการทีมที่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องและแม้พวกเขาเนี่ยจะสามารถทำแบบนั้นได้แต่ก็ยังไม่ได้มีความหมายว่าพวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในทันทีเช่นเดียวกันเพราะตอนนี้คู่แข่งของพวกเขาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลครับตอนนี้นะครับทั้งสองทีมที่ผมได้เอ่ยมาเนี่ยตอนนี้นะครับก็ถือว่าได้ก้าวขึ้นไปไกลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากมายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพวกเขาจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีนะครับกว่าจะตามทีมเหล่านี้ได้ทันครับ สำหรับข่าวต่อมาครับรู้ตัวเมื่อสายครับแม็กควายแจ้งรายละเอียดสาเหตุที่แมนยูนั้นแพ้แมนซิตี้แบบหมดสภาพกองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอธิบายแบบละเอียดถึงสาเหตุที่แพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าแบบสู้ไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับ ควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นขาดลอย สี่หนึ่ง ทำให้เรือใบสีฟ้าเก็บเพิ่มเป็น หกสิบเก้า คะแนนจาก ยี่สิบแปด นัดรั้งจ่าฝูงและทิ้งห่างลิเวอร์พูลอันดับที่สองเพิ่มเป็น หก แต้มแต่ฝั่งเรือใบครับยังแข่งมากกว่าหนึ่งเกมครับส่วนปีศาจแดงมี สี่สิบเจ็ด แต้มเท่าเดิมครับหล่นไปอยู่อันดับที่ห้าของตารางพรีเมียร์ลีกหลังจบเกมแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับกองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้สัมภาษณ์ถึงความผิดหวังที่ต้องแพ้แบบหมดรูปพร้อมวิเคราะห์ถึงสาเหตุต่างๆดังนี้มันเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังสำหรับผู้เล่นสโมสรและก็แฟนบอลและทุกคนที่เกี่ยวข้องเราเข้าสู่เกมเหล่านี้ด้วยอารมณ์ด้วยเต็มเปี่ยมเราทุ่มเททุกอย่างเราทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยในการเตรียมทีมเราตั้งตารอเกมนี้เรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถรับผลการแข่งขันที่ต้องการประการแรกคือเรื่องที่สำคัญที่สุดมันน่าผิดหวังอย่างมากที่เรามาที่นี่พร้อมกับผลการแข่งขันที่ออกไปครึ่งแรกเนี่ยเกมค่อนข้างสูสีครับ ห้าสิบต่อห้าสิบ แต่มันน่าผิดหวังมากที่ต้องตามหลัง หนึ่งสอง เพราะผมรู้สึกเหมือนกันว่าทิศทางของเกมเนี่ยมันน่าจะกำลังเข้าทางเรามากกว่าเข้าทางเรือใบสีฟ้าและเราสามารถเข้าสู่ครึ่งหลังได้ด้วยผลการแข่งขันที่มีตามหลัง หนึ่งสอง และเราควรทำสิ่งดีๆในครึ่งแรกให้เกิดความต่อเนื่องในครึ่งหลังครับเราทำแบบนั้นไม่ได้ซึ่งเราเองเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งที่เราทำไม่ดีในครึ่งแรกและสำหรับผมแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเราได้บอลเรากลับเสียการครองบอลให้กับพวกเขาเนี่ยง่ายจนเกินไปเราไม่ละเอียดพอกับการจ่ายบอลของเราและในจังหวะที่เรามีโอกาสเล่นงานพวกเขาเราก็ไม่เด็ดขาดมากพอครับเราไม่ละเอียดพอกับการจ่ายบอลและการเปลี่ยนจังหวะของเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังครับเราจ่ายบอลเสียง่ายจนเกินไปและเรารู้ว่าพวกเขาเนี่ยต้องคุมเกมด้วยการครองบอลซึ่งพวกเขานะครับทำได้ในครึ่งหลัง พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนัดต่อไปของแมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับซึ่งเป็นทีมอันดับที่เจ็ดมีสี่สิบสองคะแนนตามหลังปีศาจแดงเพียงห้าแต้มแต่แข่งน้อยกว่าถึงสามเกมครับในวันเสาร์ที่สองมีนาคมนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทย ข่าวต่อมาครับพอป็อกบาปฏิเสธข่าวบรรยากาศห้องเครื่องแต่งตัวแมนยูนั้นเข้าขั้นวิกฤต พอป็อกบากองกลางของแมนยูนะครับ ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัวในขณะที่พวกเขายังทำผลงานได้ไม่ดีนักในช่วงหลังครับตามการรายงานของแมนเชสเตอร์นิวครับบอกว่ายูไนเต็ดนั้นพยายามอย่างหนักหน่วงจะรักษาฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในขณะเดียวกันนะครับนักเตะพวกเขาก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักทั้งในและนอกสนามทำให้มีข่าวรั่วออกมาว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวอย่างไรก็ตามครับป็อกบาเองได้ปฏิเสธเรื่องนี้ผ่านทางสกายสปอร์ตโดยเขายืนยันว่าตนและเพื่อนร่วมทีมนั้นยังคงแฮปปี้และก็มุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่ดีให้กับสโมสรแน่นอนว่าเราอยู่ร่วมกันอย่างแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะคู่แข่งได้เรามีบุคลิกของตัวเองมีห้องแต่งตัวที่สำคัญและบรรยากาศในนั้นก็น่าอยู่ครับบรรยากาศในห้องแต่งตัวนั้นมันยอดเยี่ยมมากๆเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆรวมทั้งการฝึกซ้อมซึ่งคุณจะได้สัมผัสมันได้มันคือการแข่งขันทุกคนมีความสุขในการฝึกซ้อมซึ่งทำให้บรรยากาศมันดีตามไปด้วยกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสได้กล่าวทิ้งท้ายครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ